พลอยเจ้าสามสี อัญมณีแห่งความร่ำรวย พลอยเจ้าสามสีนั้นเป็นพลอยในตระกูลคริสโซเบริลหรือที่คนไทยเรียกกันว่าพลอยเจ้าสามสี เนื่องจากพลอยชนิดนี้แปลกกว่าพลอยชนิดอื่น ตรงที่ว่าสามารถเปลี่ยนสีได้โดยขึ้นอยู่กับแสงที่มาตกกระทบ เช่น เมื่อมีแสงมาตกกระทบยามเช้า พลอยเจ้าสามสีนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมน้ำตาล หรือเขียวอมน้ำเงิน และอาจเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวมรกต เมื่อกระทบกับแสงแดดยามเที่ยง และจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีม่วง เมื่อเป็นแสงจากเทียน หรือหลอดไฟที่มีไส้ในเวลากลางคืน พลอยชนิดนี้จึงได้ชื่อว่า Emerald by Day Ruby by Night พลอยเจ้าสามสีจัดเป็นพลอยในตระกูลคริสโซเบริลที่เปลี่ยนสีได้ มีค่าความแข็งอยู่ที่ 8.5 ตามสเกลของโม มีความวาวแบบแก้ว ถูกค้นพบครั้งแรกที่เทือกเขาอูรานประเทศรัสเซีย ถูกตั้งชื่อว่าอเล็กซานไดต์เพื่อสดุดีพระเกียรติแก่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่2แห่งรัสเซีย สำหรับการเลือกซื้อพลอยเจ้าสามสี พลอยที่เปลี่ยนสีได้ ไม่ได้เรียกว่าพลอยเจ้าสามสีทั้งหมด เพราะมีพลอยหลายชนิดที่สามารถเปลี่ยนสีได้ โดยพลอยเจ้าสามสีที่แท้จริงนั้น จะมาจากพลอยในตระกูลคริสโซเบริลเท่านั้น พลอยเจ้าสามสีจะมีอัตราการเปลี่ยนสีน้อยถึงยิ่งเปลี่ยนสีชัด ถ้าเปลี่ยนสีชัดจะยิ่งหายากและมีราคาสูง หากพบพลอยเจ้าสามสีที่สะอาดมาก เปลี่ยนสีชัดมาก การเจียระไนสวยจะมีราคาที่สูง ชาวรัสเซียเชื่อว่าโทนสีเขียวแดงของอัญมณีอเล็กซานไดต์เป็นสีประจำชาติของรัสเซีย เป็นสีมงคล ที่จะนำความสุข ความเจริญ และความมั่งคั่งมาสู่พวกเขา และเริ่มเข้ามาในประเทศไทย โดยชาวต่างชาติในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อใช้เป็นเครื่องราชบรรณาการแก่กษัตริย์ และเหล่าขุนนางชั้นสูง ตำนานและความเชื่อของพลอยเจ้าสามสีหรืออเล็กซานไดต์ถูกตั้งชื่อตามพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่2แห่งรัสเซีย พอค้นพบในสมัยนั้น อเล็กซานไดต์เป็นที่นิยมของชาวรัสเซีย เนื่องจากมีสีเขียวและสีแดง ซึ่งเป็นสีของทหารรักษาพระองค์ของจักรพรรดิรัสเซีย สามารถเปลี่ยนสีได้ขึ้นกับแสงที่ถูกกระทบ สำหรับทางด้านความเชื่อพลอยเจ้าสามสีจะช่วยเสริมดวงชะตาให้แก่ผู้ที่ได้สวมใส่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ช่วยกระตุ้นพลังงานชีวิต ช่วยพลังงานด้านความคิดริเริ่ม ช่วยกระตุ้นพลังงาน เพิ่มความมีชีวิตชีวา ช่วยสร้างเซลล์ใหม่ ลดความก้าวร้าว ช่วยทำให้เกิดความเมตตา มีนิสัยที่อ่อนโยน ช่วยให้ผู้ที่สวมใส่นั้นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นพลังงานทางเพศ ให้แก่ผู้ที่ได้สวมใส่เป็นประจำ ทั้งนี้เพราะพลอยชนิดนี้เป็นการรวมพลังงานของดาวทั้ง3อันได้แก่ ดาวพุธ สีเขียว ดาวเสาร์ สีม่วง และราหู แดงอมน้ำตาลเอาไว้ ซึ่งในตำราความเชื่อเกี่ยวกับพลังของพลอย และดวงดาวที่เชื่อมกันนั้นเชื่อว่า อัญมณีชนิดใดก็ตาม ที่สามารถเรืองแสง และเปลี่ยนสีได้ด้วยตัวของมันเองนั้น ถือว่าเป็นพลอยที่ได้รับพลังของดาวศุกร์อย่างแท้จริง โดยในทางโหราศาสตร์เชื่อว่า ดาวศุกร์คือ ดาวแห่งความรักและความร่ำรวย อีกทั้งตามตำรายังกล่าวไว้อีกว่าพลอยใดที่เป็นเลื่อมประกาย หรือเปลี่ยนสีได้นั้น จะเป็นพลอยที่มีพลังของดาวศุกร์อันเป็นดาวแห่งความร่ำรวยรวมอยู่ด้วย ดังนั้นพลอยเจ้าสามสีจึงถือว่าเป็นพลอยรวมพลังเลยก็ว่าได้ เพราะดาวทั้งสี่ถือว่าเป็นดาวกลุ่มมหามิตรซึ่งกันและกัน โดยจัดว่าเป็นมหามิตรที่ให้คุณ พลอยเจ้าสามสีจึงเหมาะมากสำหรับท่านที่ต้องการเสริมดวงชะตาเสริมอาชีพของท่าน โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวกับบ้านที่พักอาศัย ที่ดิน โรงงาน อุตสาหกรรม การค้าของฟุ่มเฟือย การติดต่อเจรจา ขอยุติข้อพิพาทเป็นต้น ดังนั้นท่านใดที่ต้องการร่ำรวยทางด้านอสังหา ก็ควรหาพลอยเจ้าสามสีมาเสริมดวงชะตากัน พลอยเจ้าสามสี หรืออเล็กซานไดร์ถือเป็นพลอยเม็ดหลักหนึ่งในพลอยประจำราศีเกิดของชาวราศีเมถุน อีกทั้งยังเป็นอัญมณีเสริมดวงชะตาที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธหรือวันราหูอีกด้วย ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ